พื้นที่กว่า 2 ไร่ของคุณประเสริฐปรอยกระโทก ชาวอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา ถูกปรับจากพื้นที่ทำนามาปลูกอินทผลัมเพื่อการเกษตร และพร้อมที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยว ทั้งไทยและต่างประเทศเข้าชมสวน เดิมพื้นที่ตรงนี้ปลูกพืชมาหลายชนิด แต่ไม่ได้ผล จึงตัดสินใจนำอินทผลัมมาปลูก สร้างรายได้ดี อีกทั้งยังพร้อมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร นายประเสริฐปรอยกระโทกเจ้าของสวนดวงดาวอินทผลัมอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่า อินทผลัมสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ ลงทุนครั้งแรก 600,000 บาทไปซื้อต้นพันธุ์ และในพื้นที่อำเภอโนนแดงยังไม่มีใครปลูกอินทผลัมเนื่องจากรอระยะเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตนาน ช่วงที่ยังไม่มีผลผลิตก็ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี และสวนที่นี่ไม่ใช้สารเคมีเข้ามาควบคุม ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภค และที่นี่ถือได้ว่าเป็นสวนอินทผลัมปลอดสารเคมี 100% แห่งแรกในอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา
ก็ถือว่าไว้เป็นอาชีพ ไว้เป็นอาชีพของคนสวน เพราะ ว่าดูแลเศรษฐกิจตัวนี้ยังไม่มีใครมี อยากหาแบบแนวใหม่ๆ เป้าหมายก็คือเขาว่า ผลไม้อินทผลัมเหมือนเป็นมรดก คือมันไม่ใช่ว่าปลูกปีเดียวเราโละทิ้ง เหมือนปลูกมันเราก็ต้องปลูกใหม่ ปลูกอ้อยก็ได้ไม่กี่ปี แต่นี่เขาบอกว่าประมาณ 80 ปี 90 ปีเด้ ฮะเหมือนยาวอายุยาว แต่มันก็ตระกูลต้นตาล จะลองดู ว่ารสชาติมันเป็นยังไง เมื่อเขาลองกินปั๊บ
นายโกวิทเพียรแก้วเกษตรอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าสำหรับการปลูกอินทผลัมถึงแม้จะมีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูงกว่าพืชชนิดอื่นในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่เมื่อเปรียบเทียบกับผลตอบแทนที่ได้รับก็ถือว่าคุ้มค่านอกจากนี้เกษตรกรควรเฝ้าระวังโรคศัตรูพืชและแมลงที่อาจจะมาทำลายและส่งผลกระทบต่อคุณภาพของผลผลิตได้อย่างไรก็ตามหากเกษตรกรที่สนใจปลูกอินทผลัมควรศึกษาความเหมาะสมของพื้นที่ตนเองเพราะถึงแม้ว่าอินทผลัมจะเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในภูมิภาคที่มีอากาศร้อนและแห้งแล้งแต่ยังคงต้องการน้ำอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ผลผลิตโตอย่างเต็มที่และมีคุณภาพตรงความต้องการของตลาด
ไม่ฝาด แต่ไม่หวาน
เกษตรกรที่ปลูกอินทผลัมเนี่ยคือเป็นเกษตรกรหัวไวใจสู้นะครับ เริ่มแรกกล้าตัดสินใจมาลงทุนพอลงทุนปลูกปุ๊บเราก็เห็นว่า ได้ เห็นผลผลิตออกแล้วได้ผลดีในเมื่อได้ผลดีแล้วก็พบโรค มีโรคระบาดก็คือด้วงแรดด้วงมะพร้าวนะครับ ก็เลยแนะนำให้เกษตรกรพยายาม มันตรวจแปลงบ่อยๆนะครับ ถ้าเจอก็ให้รีบทำลายนะครับ เพื่อไม่ให้ต้นปาล์มเราเสียหาย ต้นอินทผลัมเราเสียหายนะครับ เพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยก็ลงทุนสูงนะครับ 25,000 บาทเนี่ยสี่ต้นก็แสนแล้วนะครับ ทีนี้ แนะนำแบบนั้น นอกจากแนะนำแล้วด้วยความใกล้ชิดเราก็ทำให้มาบ่อยขึ้น มาบ่อยเราก็ได้ชิมได้แนะนำเจอปัญหาต่างๆ เราก็ได้แนะนำกันเรื่อยๆนะครับ
สวนดวงดาวอินทผลัมขณะนี้ผลผลิตเริ่มออกสู่ตลาด พร้อมเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชม ชิม และเลือกซื้อได้ในสวนในราคากิโลกรัมละ 300-400 บาท ซึ่งเป็นผลไม้เศรษฐกิจชนิดใหม่ที่มีศักยภาพที่มีรสหวาน กรอบอร่อยแบบธรรมชาติ เหมาะสำหรับผู้ใส่ใจและรักสุขภาพ ตลอดจนส่งเสริมให้เป็นสถานที่แหล่งเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรปลอดสารเคมี ของอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา และผลผลิตพร้อมส่งออกนอกประเทศ โดยถือเป็นสินค้าเกษตรปลอดสารเคมี 100% อุทัยอัคราจันทร์ถ่ายภาพ กุลธรวาทโยธาภาพมุมสูง ณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุล รายงาน